แม็กซ์หนุ่มเชียงใหม่ที่มีพรสวรรค์ด้านการเต้น เขามีเรนเป็นไอดอล แม็กซ์ฝึกฝนด้วยตัวเองและผ่านการแข่งขันจนได้รับรางวัลระดับประเทศ และนี่คือแม็กซ์ V12
That's the way I like it. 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 When you take me by the hand, tell me I'm your loving man. When you give me all your love, do you spend with the best you can? Woo! That's the way I like it. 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 When I get to be in your arms, when we all alone, when you whisper sweet in my ear, when you turn me on. Woo! That's the way I like it. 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 Say okay.
That's the way, uh-huh. That's the way, uh-huh.
Say okay. Yeah.
That's the way, uh-huh. That's the way, uh-huh.
That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way you like it. That's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like it.
That's the way I like it.
แม็กซ์ V12 นะ ก็ต้องถาม commentator นะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับ เชิญคุณเป็ดครับ
ลุงแม็ก เหมือนเดิมนะ คือเรื่องเต้นเราก็ยังทำได้ดี เรื่องร้องเราก็ยังกลับด้านอยู่เหมือนเดิม จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ครูเข้าใจว่าถูกเลือกมาให้เราเพราะว่ามันร้องไม่เยอะ มันมีเนื้อน้อยนะครับแล้วก็ทำนองมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่ว่ามันก็ยังร้องออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ครูอยากจะบอกว่าขอให้แม็กถือเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ในเรื่องการร้อง นะครับละทิ้งทุกอย่างในชีวิตเอาเรื่องร้องให้อยู่นะครับฝากครูโรจน์ด้วยนะครับถ้าเมตตา หนุ่มร่างใหญ่คนนี้ก็ช่วยอาจจะต้องเคี่ยวกันเป็นพิเศษในเรื่องร้องนะครับเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่แม็กจะมีโชว์ที่เต้นเด่นๆแล้วก็ร้องน้อยๆอย่างนี้ไปตลอดมันต้องมีวันที่แม็กจะต้องร้องออกมาให้รู้ว่าแม็กซ์ร้องเพลงได้อะครูหวังว่าจะมีวันนั้นนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณเจี๊ยบครับเชิญครับ
แม้กระทั่งการเต้นนะครับแม็กมันก็ต้องมีความเข้าใจในเนื้อหาแล้วสื่อสารออกมาแม็กอาจจะเป็นเด็กที่เต้นเก่งแล้วก็โฟกัสไปเรื่องการเต้นแต่กระนั้นเองครูก็สังเกตพี่ก็สังเกตว่า แดนเซอร์ที่เต้นเนี่ยเขามี feeling feel in ในการ feel กับเพลงมากกว่าแม็กอีกทั้งที่เขาไม่ได้ร้องช่วงที่เขาต้องร้องแล้วเขาต้อง ad-lib ไปด้วยเขามีความออกมาได้มากกว่าแม็กอีกในแง่ของการสื่อสารเรื่องภาษากายทางการร้องไม่ใช่การเต้นเนาะเพราะฉะนั้นน่ะแม็กอาจจะต้องตีความเรื่องเพลงแม้กระว่าเราจะทำงานเรื่องเต้นอยู่เราก็ต้องสื่อสารอยู่ดียังไงเราก็คงสภาพของความเป็นนักร้องที่เต้นเก่ง ไม่ใช่นักเต้นที่ร้องเพลงได้นะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณไก่ครับเชิญครับ
ครับให้กำลังใจนิดหนึ่งคือพี่ว่ามันดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับในเรื่องของร้องเสียงคมขึ้น นะมีการใช้เสียงลมมีการใช้เทคนิคอยู่พอสมควรเลยนะครับพี่เห็นได้ แต่ว่าเนื่องจากโจทย์เพลงเนี่ยเขาคิดว่าเราร้องไม่ได้หรือไงไม่รู้ถึงให้มีเนื้ออยู่แค่นี้ซึ่งจริงๆพี่ว่าร้องได้เพียงแต่ว่าหาเพลงที่เหมาะกว่านี้มีเนื้อเยอะกว่านี้สื่อสารกับท่าทางได้มากกว่านี้มันยังอาจจะมีท่าเต้นที่เหมาะกับเพลง มากกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับจะดีกว่าวันนี้ เพลงดิสโก้นี่มันสนุกสนานชวนคนปาร์ตี้แต่รู้สึกมันดุมันเป็นการโชว์ของตัวเองมากเกินไปคือมันดุเกินไปในการสื่อสารที่ออกมามันเหมือนกับพยายามโชว์ มันไม่ได้จอยคนนะครับแม้กระทั่งคำถามที่บอกโอเคโอเคอะไรมันไม่มีความรู้สึกกับคำถามอันนั้นเพราะนี้เป็นสิ่งที่รายละเอียดที่สำคัญที่ต้องนึกถึงตอนฉีกเสื้อก็น้อยไปอ่ะพี่ถ้าเป็นพี่พี่จะฉีกนานกว่านั้นนะ แล้วก็ โดย รูปร่างหน้าตาแล้วพี่ว่ามันมีได้เปรียบกว่าเขาเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องการคือ คิดสร้างสรรค์อะไรก็ได้อย่างวันนี้มันมีท่าต่างๆที่สามารถจะเรียกเสียงกรี๊ดได้หรือว่า โชว์ให้เขาเห็นได้ตรงนี้ไม่มีเราไม่ได้เน้นมันมากพอหรือเราไม่มีจุดตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคิดเยอะๆว่าเราจะทำยังไงให้เอาเวทีให้อยู่ให้ได้ครับแม็กโชคดีครับ